อาคารต่างๆในมหาลัยเนี่ยมีป้ายชื่อ หรือหลุมฝังศพมีป้ายชื่อ ฝนกรดชะลงไป นะคะ ละลายหายไปแบบนั้นเรียกว่าการผุพังทางเคมี นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะกัดกร่อนได้ มันจะต้องมีตัวการสายลม แสงแดด <laughs> นะคะ เหมือนในนั่นเลย สายลม แสงแดด ทางน้ำ ธารน้ำแข็ง อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ต้องมีตัวกลาง ตัวการ นะคะ แต่ตอนนั้นนี่นอกเรื่องไป เอากลับเข้ามาในเรื่องก่อนนะคะ การ compaction เมื่อกี้ เห็นไหมคะ การ cementation การเชื่อมประสาน พอมัน ทับถมแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนไปเป็นหิน หรือว่ากลายไปเป็นหินซะก่อน ถึงจะกลายเป็นหินตะกอน แล้วในนี้ก็จะมีคำเยอะแยะมากมายไปหมดว่า อะไรดี ถ้าสมมุติทางน้ำพัดพามันมาตกทับถมบริเวณปากแม่น้ำก็จะเรียกว่าเป็นเดลต้า นะคะ ลงไปในนี้ก็จะเป็นไหลทวีป จากนั้นก็ไปตกทับถมกันอีกนะคะ ใน บนแผ่นดิน แผ่นดินต่อกับทะเลหรือในทะเล การตกทับถมอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นแม่น้ำปิงไหลโค้งไปโค้งมา โค้งด้านนอกก็จะถูกเซาะ อันนั้นคือ erosion แต่โค้งด้านในก็คือ deposition จากเศษตะกอน เพราะฉะนั้นจะซื้อที่ดินก็เลือกเอาโค้งด้านในนะคะ เราก็จะได้ที่ดินที่งอกออกมา แต่อาจารย์จำไม่ได้แล้วว่ากฎหมายตอนนี้เป็นยังไงนะคะ โดยปกติที่ดินที่งอกออกไปก็จะเป็นของเรานะคะ หินตะกอน จะมีลักษณะเป็นชั้นๆ เห็นไหมคะ ที่เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าเราจะเอาตะกอนหรือจะเอาชั้นดี 1ชั้นเราเรียก1เบ แล้วลักษณะของชั้นตะกอนเนี่ยมีแตกต่างกันไปเยอะแยะมาก อันนี้คุณจะเห็นเป็นชั้นๆ บางชั้นอยู่ในแนวระนาบ บางชั้นเอียงไป บางชั้นพลิกกลับแล้วแต่ แต่ว่าโดยธรรมชาติ การตกตะกอนเนี่ยอยู่ในแนวระนาบ คุณเอาขวดพลาสติกที่กินน้ำเสร็จแล้วมาไปตักน้ำท่วมมานะคะ หรือถ้าไม่พอใจตะกอนมันไม่ค่อยเยอะก็เติมทรายอะไรเข้าไปก็ได้เขย่าเขย่าตั้งทิ้งไว้ นะคะ มันจะตกตะกอน ในแนวระนาบเสมอ ไม่มีการตกแบบเอียงๆแบบนี้นะคะ จะตกในแนวระนาบ แล้วเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็กจะตกก่อนคะ เม็ดใหญ่ตกก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม คุณไปเดินสำรวจหิน แล้วเห็นเม็ดใหญ่อยู่ด้านบน เม็ดเล็กอยู่ด้านล่าง เป็นไงคะ ถูกต้องตามธรรมชาติไหม ไม่ถูกต้อง แสดงว่ามีกระบวนการกลิ้งกลับเกิดขึ้นณที่นั้น นะคะ หรือถ้าไปเดินแล้ว เวลาคลื่นมันพัดนะคะคลื่นมันซัดเนี่ยมันก็จะคลื่นกระแทกแล้วก็กลับกระแทกแล้วก็กลับผลก็คือมันจะสมมาตร นะคะถ้าทางน้ำไหลไหลไปทางเดียวลมพัดพัดไปทางเดียวเศษตะกอนที่ได้ก็จะมีด้านหนึ่งชันด้านหนึ่งลาด เพราะฉะนั้นลักษณะพวกนี้สามารถใช้หมดใช้บอกได้หมดเลยนะคะไม่ใช่ใช้หมดใช้บอกได้หมดว่าลักษณะมันเป็นยังไง1เบสนะคะ การเป็น ชั้นหนึ่งเราเรียกว่า1เบสแล้วถ้าหน้าตาแบบนี้เห็นไหมคะด้านหนึ่งเอียงไปซ้ายด้านหนึ่งเอียงไปทางขวาหรือสลับกันพวกนี้เรียกว่า cross bedding แต่ตามกฎที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ยังไงก็ตกตามแนวระนาบตามกฎที่เราเรียกว่า law of horizontality นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ลมอาจจะพัดไปด้านนี้ทีหนึ่งตกด้านนี้ นะคะถัดไปลมอาจจะพัดกลับอีกด้านหนึ่งผลก็คือชั้นก็กลับข้างอีกด้านหนึ่ง ท้ายที่สุดก็สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็น cross bedding เพราะฉะนั้นหินตะกอนเนี่ยใช้บอกอะไรได้เยอะมากถ้าเป็นหินอัคนีคุณบอกได้2อย่างใหญ่ๆ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นผลึกใหญ่ เกิดจากแมกมาใต้ผิวโลก เม็ดเล็กมองไม่เห็นผลึกด้วยตาเปล่าเกิดจากลาวา แต่ถ้าเป็นหินตะกอนนะคะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เรียงตัวยังไงบอกอะไรได้อีกตั้งเยอะมากเลย นะคะคุณเห็น cross bedding บอกได้เลยตัวการที่ทำให้เกิดหินตะกอนบริเวณนี้ มีเกิดขึ้นได้หลายทิศทางถ้าเป็นทางน้ำก็ไหล ไปกลับถ้าเป็นลมก็ลมพัดได้หลายทิศทางนะคะ หรือถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ก็กลับข้าง มันควรจะมีใหญ่อยู่ข้างล่างเสมอเล็กอยู่ข้างบนแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ไปเจอใหญ่อยู่ข้างบน พื้นที่บริเวณนั้นถูกแรงมากระทำทำให้มันพลิกกลับ พวกนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น graded bedding นะคะนี้ตัวพวกนี้คุณก็ทดลองได้ด้วยตัวเองแต่จะสังเกตว่าด้านบนนี้เห็นไหมคะเขาจะมีไอ้ตัวคลื่นๆให้เห็นไอ้ตัวที่คลื่นๆที่เห็นเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวเอานี้ก่อนก็ได้นะคะตามทุ่งนาในหน้าแล้ง นะคะจะสังเกตว่ามันแตกออกเป็นแบบเนี้ย ท้ายที่สุดถ้ามีอะไรมาตกทับถมนะคะ แล้วอีก200ล้านปีผ่านไปคุณไปหานะคะแล้วคุณเจอตัวพวกนี้อยู่ในหินมันสามารถบอกได้ว่าด้านนี้เป็นด้านบน นึกออกไหมคะ พอตามทุ่งนาเนี่ยไอ้พวกดินเหนียวพวกนี้มันโดนแสงแดดมันก็จะค่อยๆแตกออกแล้วมันก็จะโค้งๆแบบนี้ นะคะ เพราะนั้นด้านบนเนี่ยมันจะเว้าๆด้านบนเนี่ยจะเว้ามันไปเกิดอยู่ในหินตะกอนอันไหนก็แล้วแต่บอกได้เลย top อยู่ด้านนี้โดยการดูจาก mud crack นะคะแนวแตกที่อยู่ในโคลน หรือ นะคะจะหรืออันไหนเดี๋ยวนะคะ เอาตายละเขาไม่ให้อาจารย์รื้อละนะคะ เพราะว่าอาจารย์กำลังว่าจะให้ดูรูปที่มันมีคลื่นซัดนะคะ ตายละนะคะแสดงว่าสับสนกับหลายวิชามากเลยนะคะไม่มีคลื่นซัดให้ดูใส่เยอะไป อันนี้นะคะจะมีเศษตะกอนขนาดต่างๆกันเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วก็มาเชื่อมประสานบางอันก็จะมีเศษซากของสิ่งมีชีวิตเป็นพืชเป็นสัตว์ พวกนี้ก็บ่งชี้ได้ว่าเป็นหินตะกอนเกิดจากการทับถมแล้วที่สำคัญถ้าอยากรู้ว่าหินตะกอนอายุเท่าไหร่ก็เอาตัวพวกนี้ไปเดทติ้งหาอายุก็สามารถบอกได้เหมือนกัน เม็ดตะกอน แบบนี้ภาษาไทยเรียกว่า ขนาด gravel คือ กรวดค่ะ ขนาดนี้อันนี้ไม่ต้องถามเลยนะคะนี่ขนาดทรายแบบนี้ขนาดโคลนหรือขนาดดินเหนียวเพราะฉะนั้นพอเม็ดตะกอนพวกนี้แข็งตัวเป็นหินชื่อตามนั้นเลยค่ะกรวดแข็งตัวเป็นหินตะกอนหินกรวด ทรายแข็งตัวเป็นหินทราย โคลนแข็งตัวเป็นหินโคลนหรือว่าหินดินดาน แล้วก็ขนาดถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะเอาตัวเลขเป๊ะๆมันจะมีตัวเลขว่าถ้าสมมุติใหญ่กว่า2มิลลิเมตรเรียกว่ากรวด ใหญ่กว่า1/16มิลลิเมตรแต่เล็กกว่า2เรียกว่าทราย ในทรายก็มีทรายละเอียดทรายหยาบอีกแล้วแต่ แล้วเล็กกว่า1/16เรียกว่าขนาดโคลนหรือว่าขนาดดินเหนียว ในความเป็นจริงแล้วยังแยกได้ว่าเป็นทรายแป้งเป็นดินเหนียว นะคะ เป็นทรายแป้งถ้าเป็นทรายแป้งเราก็เรียกหินทรายแป้ง siltstone ถ้าเป็น clay เราก็เรียก claystone หรือว่าเป็น shale ก็แล้วแต่แต่ชื่อรวมๆเราก็จะเรียกว่าเป็น mud rock นะคะ เพราะนั้นก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เช่นข้อสอบ conglomerate เป็นหินตะกอนที่เกิดจากเศษตะกอนขนาด gravel sand silt clay conglomerate คือหินกรวดมน ถ้าเป็นหินกรวดเหลี่ยมก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งแต่ก็ไม่ต้องเอาละนะคะหินกรวดก็ใช้คำว่า conglomerate หินทรายก็ sandstone หินโคลนก็ mud rock นะคะ รู้สึกว่าชั่วโมงนี้เรื่องก็ไม่ค่อยน่าเรียนเท่าไหร่เนาะในหนังสือคุณมีไหมเนี่ย มีไหมคะ ไม่มี ไม่มีเลยไม่มีที่อาจารย์สอนเลย โอเคค่ะถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะแล้วเราจะออกข้อสอบในหนังสือหรือจะออกที่อาจารย์สอนดีคะ แล้วหนังสือมันมีอะไรบ้าง เพลทเทคโทนิกมีไหม Earth Interior มีไหมคะ ทำไมจะไม่มีอ่ะใส่หัวอาจารย์ยังเห็นรูปเลยที่มันเป็นคลื่นแผ่นดินไหวอัดและขยายแล้วก็สั่นนะคะ การที่เราจะบอกว่าโครงสร้างของโลกแยกเป็นส่วนต่างๆได้ จะต้องใช้ข้อมูลจากแม่เหล็ก ใช้ข้อมูลจากคลื่นไหวสะเทือน ใช้ข้อมูลจาก ความหนาแน่นมีไหมคะ มี จากนั้นโครงสร้างของโลกแบ่งเป็น3ส่วนในหนังสือมีไหมคะ มีโครงสร้างของโลกส่วนที่เป็นเปลือกโลก ส่วนประกอบเป็นอะไร มีไหมคะ มีนะคะ แกนของโลกส่วนประกอบเป็นอะไร มี เพราะฉะนั้นแน่นอนข้อสอบมันก็ออกอยู่ตรงนี้ไงคะ แล้วทำไมที่อาจารย์สอนมันถึงไม่มีในหนังสือ เพราะว่าเปลือกโลกเป็นหิน หินมีอยู่3ชนิด ตอนนี้เราก็เรียนเรื่องหินค่ะ ค่ะ ถัดไปหินแปรนะคะ หินแปรจะต้อง มีความร้อนหรือความกดดัน แล้วง่ายที่สุด สามารถจะดูลักษณะหินแปรแล้วบอกได้เลยว่า เกิดจาก pressure อย่างเดียว เกิดจาก pressure อย่าง pressure กับ temperature หรือเกิดจากอุณหภูมิอย่างเดียว ถ้าเกิดจากอุณหภูมิอย่างเดียว เราเรียกว่าการแปรสภาพแบบสัมผัส พวกนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะ ถ้าเกิดจากความร้อนแบบเดียวเรียกว่า contact ถ้าเกิดแบบความร้อนความกดดันเรียกว่า regional metamorphism แล้วหน้าตาที่แตกต่างกันคือ ถ้าเมื่อไหร่เป็น regional metamorphism คุณจะเห็นการเรียงตัวของเม็ดแร่ จบ นี่คือหินแปรแบบสั้นๆ เพราะฉะนั้นหินอ่อนเกิดจากการแปรสภาพแบบ หินอ่อนที่แปรสภาพจากหินปูน แปรสภาพแบบ นี่คือตัวอย่างข้อสอบ หินอ่อนรู้จักไหมคะ สีขาวๆ สีเทาๆ แต่ถ้าหินอ่อนที่เขาตัดขายบางอันอาจจะเป็นหินปูนนะ แต่ทำความเข้าใจก่อนนะ ถ้าเป็นสีเทาๆ แล้วก็มีลายเส้นสวยๆ แบบนั้นอาจจะเป็นหินปูน เช่นอันนี้ นี่คือหินปูนด้านบน แต่เวลาไปตัดขายแล้วมันสวยได้ราคาดี ชื่อทางการค้าคือหินอ่อน ในความเป็นจริงมันคือหินปูนนะคะ หินอ่อนส่วนใหญ่จะแปรสภาพจากหินปูนไปแล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ หรือมีลวดลายบ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อกี้พระอาจารย์ถามอะไรนะ หินอ่อนแปรสภาพแบบ รู้จักหินไนซ์ไหมคะ รู้จักไหมคะ หินชนวนรู้จักไหมคะ หินชนวนเป็นชั้นๆ หินกาบที่เขาขายอยู่ตาม เวลาทำสวน พวกนั้นเกิดการแปรสภาพแบบ สัมผัสหรือภูมิภาค ถ้าแปลสภาพแบบภูมิภาคหมายถึงมีความดันเข้ามาเกี่ยวข้อง พอผลจากการมีความดันเม็ดแร่จะถูกอัดแล้วก็เรียงตัว เพราะฉะนั้นหินกาบที่ขายอยู่ตาม เอาไปประดับสวนต่างๆ พวกนั้นเกิดการแปลสภาพแบบภูมิภาค หินอ่อนแปลสภาพแบบ สัมผัสนะคะ แร่ก็จะเปลี่ยนจาก หินปูน นะคะ ส่วนประกอบมันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นแหละนะคะ แปลสภาพกลายไปเป็น หินอ่อน เมื่อกี้อาจารย์ถามว่ารู้จักไนส์ไหม ไนส์คือหินซึ่งแปลสภาพมาจากแกรนิต แกรนิตตอนแรกประกอบไปด้วยแร่สีจางสีเข้ม มีควอตซ์ มีเฟลสปาร์ มีไบโอไทต์ มีอะไรแล้วแต่ มีแรงมากระทำความดัน เกิดการแปลสภาพที่เราเรียกว่า metamorphism แล้วก็เป็น metamorphism ชนิดที่เรียกว่า regional metamorphism เพราะคุณเห็นรูปนี้มี stress ผลก็คือมีแรงมาบีบอัด เม็ดแร่ก็จะจัดเรียงตัว พวกที่เป็นสีจางก็จะเรียงกันเป็นแถบ สีเข้มก็จะเรียงเป็นแถบ หินแบบนี้เรียกว่า gneiss เจอที่ไหนบ้างก็อาจจะต้องไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลนะคะ ตรงนั้นมีนะคะ เพราะฉะนั้น gneiss เป็นหินแกรนิตซึ่งแปลสภาพแบบภูมิภาค เม็ดแร่ก็จะเรียงตัวกัน เห็นเป็นแถบสีจางสีเข้ม นะคะ แบบนี้ แม้จะมองไม่เห็นการเรียงตัวของเม็ดแร่ แต่ เม็ดมันเล็กมาก พอมันเรียงแล้วคุณก็เห็นเป็นแถบๆ แบบนี้ regional metamorphism แบบนี้เห็นไหมคะ การเรียงตัวเอามาตัดเป็นแผ่นขายก็ยังเห็นการเรียงตัวอยู่ แบบนี้ regional metamorphism จาก มี stress หรือว่า pressure มาทำให้มันเกิดเป็นแบบนั้น